เราทำเป็นรายแรกของหมู่บ้านในชุมชน
ครับผม
เป็นเศรษฐกิจพอเพียง ร้านก๋วยเตี๋ยวยายเฮียงเอาเป็นประจำไปทำเย็นตาโฟ ใส่ก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ จะพาทุกท่านนะครับ มาดูหรือมาชมผักบุ้งนะฮะผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนแก้วนะครับ ซึ่งในชุมชนของเรานะครับ ก็ มีทำอยู่หนึ่งท่านนะครับหรือหนึ่งรายนะครับทำเกี่ยวกับผักบุ้งจีนแก้วนะครับสวัสดีครับลุงมูลคุณอิน
สวัสดี
ครับอยากทราบข้อมูลนะครับว่าการทำผักบุ้งจีนนี่ยากไหมเอ่ย
ก็ไม่เชิงยาก พอทำได้ มีทุนเล็กน้อย ลงทุนไม่มาก ต้องมีน้ำ มีพันธุ์ผักบุ้ง แล้วเราก็ทำการดำผักบุ้ง ให้มันห่างพอสมควร แต่น้ำขาดไม่ได้พอผักบุ้งตั้งตัวได้ดีแล้วแตกยอดแล้วเราก็ใส่ปุ๋ย ประมาณไม่ถึงเดือนก็เก็บขายได้แล้ว ผักบุ้งจีนแก้ว มันเป็น ไปใส่กับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอะไรก็ได้ไปผัดกินหรือผักบุ้งไฟแดงก็ได้ มันก็เก็บขายอยู่อย่างนี้เป็น หลายเดือนปีนึงอ่ะ
ครับแล้วตอนนี้มีลูกค้าประจำมีหลายรายไหมหรือหลายร้านไหมเอ่ย
ก็มีหลายร้านแต่ร้านยายเฮียงเอาเป็นประจำ
ครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวยายเฮียงเอาเป็นประจำไปทำเย็นตาโฟ ใส่ก๋วยเตี๋ยวแทนผักคะน้าผักบุ้งจีนแก้ว ดูแล้วมันก็สวยงามดีแล้วก็กินอร่อย คือการทำมันก็ไม่ยากการลงทุนก็ไม่มาก มันเป็นอย่างนั้น
ครับก็ได้ทุกท่านก็ได้รับทราบข้อมูลนะครับได้รับทราบข้อมูลว่าการปลูกผักบุ้งจีนแก้วนะครับก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปและก็ไม่ได้ยากจนเกินไปสำหรับลุงมูลขุนอินนะครับวันนี้ท่านก็ได้มาให้ความรู้กับ เรานะครับกับทางร้านก๋วยเตี๋ยวยายเฮียงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับลุงมูลขุนอินเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวรีวิวหน้า ก็จะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับลุงมูล
สวัสดีเราทำเป็นรายแรกของหมู่บ้านในชุมชน
ครับผม
เป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ครับครับครับขอบคุณครับ